สวัสดีครับผมโจขุนอินครับวันนี้มาแนะนำครับให้รู้จักกับพระสมเด็จกรุวัดขุนอินทประมูลนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับก็มาดูกันครับ นี่นะครับปกเขาก็จะวีแบบนี้ครับ นะครับการวางแขนนะครับแขนจะทิ้งนิ่งแล้วก็จะเรียวขึ้นมานะครับหัวไหล่ เสมอกันครับอาจจะมีเหลื่อมล้ำกันนิดหน่อยนะครับแล้วก็มาดูหน้าพระครับ เศียรรูปไข่นะครับเกศจะหลดซุ้มนะครับจะหลดซุ้มนะเมื่อเราดูองค์พระเสร็จแล้วดูตักพระครับ ตักซ้ายตักขวานะครับ และก็จะมีเส้นผ้าทิพย์บริเวณนี้นะครับแล้วก็มาดูเนี่ยครับ นะครับหน้า ฐานหมอนนะครับนี่คือฐานสิงห์นะครับแล้วนี่ฐานชั้นที่1นะครับ ก็จะมีเหมือนจะมีเม็ดหนุนข้างหน้าเล็กๆตรงนี้นะครับเส้นซุ้มนะครับเส้นซุ้มนะครับ จะตรงพอดีกันทั้งหมดนะเหมือนที่ผมบอกไปนะครับวิธีดูแยกพิมพ์ระหว่างพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์ พระประธานเนี่ยให้ดูตรงที่บริเวณ หน้าอกของพระนะครับหน้าอกพระจะเป็นลักษณะคล้ายตัว V นะครับ นี่คือพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีพิมพ์อีกทีก็คือ JD ก็จะสั้นๆหน่อยนะครับพิมพ์ใหญ่ก็จะยืดๆนิดนึงนะครับก็ เท่านี้ครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ครับมาดูข้างหลังกันนะครับ มาดูข้างหลังกัน เหมือนที่ผมบอกไปทุกครั้งฮะ พระสมเด็จวัดขุนอินทประมูลนะครับ ดูข้างหลังเนื้อหาเนี่ยให้มีแบบเป็นสไตล์วัดระฆังนะครับมีมวลสารแบบเดียวกันกับวัดระฆังนะครับให้ดูให้เป็นเช่นนั้นนะครับคราบกรุนะครับคราบกรุของเขาเนี่ยเหมือนที่ผมบอกครับ มันดูไม่เหมือนคราบกรุแบบลักษณะคล้ายๆบางขุนพรหมไม่ใช่นะครับคราบกรุของขุนอินนะครับเหมือนที่ผมบอก เหมือน ผู้สร้างพระนะครับเอา ปูนขาวหรือปูนแดงเนี่ยกินหมากครับมาชโลมพระแล้วก็เก็บ นะครับเก็บลักษณะนี้เลยเพราะท่านอยู่ในกุเนี่ยคาบข้างหน้ากับข้างหลังอาจจะไม่สามารถเสมอเสถียรกันได้ขนาดนี้นะครับ แล้วก็จะมี เศษลูกรังแดงครับอยู่บนกรุอีกทีนะครับอยู่บนคราบกรุอีกทีนะครับในเนื้อเนี่ยครับจะถูก ห่อหุ้มด้วยสิ่งนี้นะครับแล้วเศษดินลูกรังแดงนะครับก็จะเกาะอยู่ข้างนอกผิวพระนะครับ3ชั้นแยกกันประมาณนี้นะครับเพื่อนๆดูนะครับ การตัดนะครับข้างหลังอาจจะไม่มีปิ้นไม่มีอะไรนะเขาก็จะตัดพอดีเสมอนะครับทุกทิศทางนะฮะ สี่เหลี่ยมชิ้นฟักนะครับต่อครับเดี๋ยวเรามาเข้าดูเนื้อกันนะครับเดี๋ยวครับ สวัสดีครับ
น้องเดินไปไหน
เล่น เล่นทีวี
นี่นะครับ จะมีเนื้อหามวลสารของพระนะครับประมาณนี้เลยนะครับ ที่ทุกท่านเห็นนะครับจะมีมวลสารนะครับเม็ดดำ เม็ดแดงนะครับเม็ดแดงนะครับแล้วก็จะมีผงถ่านก้านธูปนะครับ แล้วจะมีเม็ดเทาจมๆอยู่ตามเนี้ยครับตลอดองค์พระนะครับ ก็จะประมาณนี้นี่หน้าพระนะครับก็จะเส้นซุ้มเส้นเกศก็จะ โอ้คมกริบนะฮะ นะครับคาบกรุขุนอินเป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็จะมีคาบเนี่ย คลุม มีลักษณะเหมือนเปลือกไข่นะครับพร้อมที่จะกระเทาะออกแล้วก็แยกกันกับเนื้อพระไม่ถูกฝังอยู่ในเนื้อพระเป็นที่สิ้นเชิงนะครับไม่มีเช่นนั้นนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับ เม็ดแดง เม็ดดำนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับคาบกุเขาแบบนี้นะฮะถ้าท่านหนึ่งท่านใดดูแล้วคาบกุนะครับไม่เป็นทำนองนี้นะครับ แนวโน้มว่าจะไม่ใช่นะครับและส่วนองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ที่ ฐานหมอนมีติ่งนะครับมีติ่งเนื้อนะครับอยู่บริเวณด้านนอกครับก็ เป็นจุดสังเกตได้เป็นการแยกพิมพ์อย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องไปไล่ดูจุดอื่นนะครับ ที่ มีตำหนิเหมือนกันนะครับก็จะไปดูว่าตรงกับแม่พิมพ์ที่เท่าไหร่แต่ให้แยกง่ายๆครับมีทั้งหมด4พิมพ์นะครับ4พิมพ์ในที่นี้จะมีพิมพ์พระประธานพิมพ์เจดีย์พิมพ์ใหญ่และพิมพ์คะแนนนะครับพิมพ์คะแนนนะครับโอเคนะครับผ่านนะครับตรงนี้นะ ครับ ตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะฮะ นะครับ ขอบมุมบริเวณนี้ฮะ จะมีเส้นบังคับพิมพ์ฮะเห็นไหมเหมือนวัดระฆังเลยจะมีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ ประมาณนี้ นะครับแล้วก็มาดูหน้าพระนะฮะหน้าพระนะครับเกศพระนะครับจะตรง ไม่เอ็นเอียงนะครับแล้วก็จรดซุ้มจะไม่ทะลุนะฮะ ขุนอินจะไม่ทะลุซุ้มนะครับผมไม่เคยเห็นองค์ไหนทะลุซุ้มเลยนะครับ ไม่เคยเห็นองค์ไหนทะลุซุ้มเลยโอเค เป็นว่า ข้างหน้าผ่านนะครับ ผมจะย้ายไปข้างหลังโอเคนะครับคาบกุเป็นเช่นนี้ฮะเป็นเช่นนี้นะครับ นี่ครับผงถ่านก้านธูปนะฮะนะครับ นี่ครับจะเห็นตรงนี้ชัดเลยนะ ตรงนี้จะเห็นชัดเลยนะครับบริเวณนี้นะ เดี๋ยวพอสักพักเดี๋ยวตอนเข้ากล้องเดี๋ยวผมจะมาเข้ากล้องให้นะครับ บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะกระจายอยู่ทั่วๆองค์นะเม็ดเทาครับ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเทาอยู่ในเนื้อนะฮะ นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ซื้อผมขายจริงครับ 1,000 บาทนะครับผมขายเลยนะครับใครต้องการนะครับจะเอาไปดูเป็นองค์ครูนะครับดูได้เลยไม่ต้องล้างครับพระองค์นี้คือสมบูรณ์แบบแล้วครับนะครับอย่าไปล้างนะครับถ้าล้างนี่คราบกูหลุดหมดฮะ เห็นนะครับ เห็นนะครับ หน้าพระนะครับเป็นผลมะตูมนะฮะ หน้าอกครับ หน้าพระเป็นผลมะตูมนะครับ หน้าอกพระ หน้าตักครับ ฐานครับ เห็นติ่ง เนื้อไหมครับนิดนึงฮะ นี่ครับ โอเคไหม นะเห็นชัดนะ มาดูครับ เส้นบังคับพิมพ์ฮะ มาดูครับ มาครับ มาครับข้างหลังครับ ดู โหแบบนี้สวยกว่า ดูนะครับ เม็ดดำ เม็ดดำ ดำครับ เม็ดแดงในเส้นซุ้มนะฮะ คือขอบข้างฮะเดี๋ยวส่องเข้าขอบดูนะ คราบกรุติดในขอบเลยฮะ ดูครับ มีมวลสารตลอดฮะ ถึงจะห่างๆก็มี ดูครับ โอ้ หน้าพระเขาเรียบร้อยมาก เป็นผลมะตูมเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี่ฮะ โอ้โห เส้นเกต นี่ครับ คราบกรุเขาลงตัวมาก นี่ครับ ตำหนิในพิมพ์ฮะ เม็ดไข่ปลา กว่าจะปรับกล้องได้ชัดขนาดนี้ก็ โอ้โห ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ
ราคา
เม็ดพวกนี้จะเล็กมากๆเลยนะฮะ
เป็นวิธีเรียนเหมือนเลย แล้วมันติดมานะ แล้วถ้าวันนี้คุณแม่เล่นเกมแบบฟาร์มซื้ออะไรเลี้ยงหมูเลี้ยง น้องบางคนก็ไปขาย
คล้ายๆกัน
อืม
เหมือนเราซื้อ
ก่อนจะขายได้ เนี่ยถูกหมดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ หนูก็เลยแชร์งาน
นี่ครับมวลสารดำเนี่ยไอ ผง ถ่านเนี่ยครับ ผงถ่านก้านธูปเนี่ยมวลสารแบบนี้เนี่ยผมเห็นที่มีเลยนะครับมีเลย ใน สมเด็จบางขุนพรหมก็มีนะครับ
ตัว
ขุนอินก็มีครับ
ว้าว แล้วก็มันก็จะใส่บาทก็เหมือนกัน แล้วที่แรกเราเลือกแต่ติดไปช่องอย่างนี้
ก็ซื้อ
รู้สึกว่า
ก็ซื้อ ไม่แพง
ได้ราคานี้
โอ้ ผงพุทธคุณฮะ
แล้วมันไปซื้ออะไรที่กันเราซื้อราคานี้
โอ้โหสวยมาก
ว่า
เม็ดเบลเลอร์เลย
เออเออไม่ได้ของคนอื่นก็ซื้อเครื่องแต่ว่า
นี่ครับผงถ่านก้านธูปฮะเนื้อหามวลสารเขาจะเหมือน วัดระฆังครับเม็ดก็ประมาณนี้ฮะ
นี่ พี่ได้จะบอก พี่อะไปซื้อไก่นี้มา ที่มันตอนแรกที่
เส้นบังคับพิมพ์ครับ
อยาก เสื้อเลยไหม
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ